สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงไก่และรักในไก่กีฬานะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ขุนเดชฟาร์มหลังบ้าน บรรยากาศครับแดดฮ้อนเลยออกมาพัก ก็เลยก็พอดี จะแนะนำคลิปดีๆคือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มือใหม่นะครับมือใหม่ที่ผสมไก่หรือว่ามือเก่า ที่ แบบบ่เคยทดลองก็ฟังทางนี้นะฮะ คือสองป้อในคอกเดียวกันนะครับ คือผมก็ไปค้นพบด้วยความบังเอิญนะฮะด้วยความบังเอิญเหมือนกัน ผมก็ผสมไป คือ พ่อพันธุ์ตัวนั้นผม เอาผสมก่อนละแล้วพอดี ลุงแดงนะฮะลุงแดงเปิดห้องเข้าค่าย ผมไก่แม่ก็ยังมาไข่ได้ผมก็เลยว่ามันเป็นยังไงเนาะไก่แม่มันก็เลยไก่แม่ยังมาไข่เดียวพอดีไก่แม่จะไข่วันนั้นพอดีผมก็บอกว่ามันจะไข่นะ ผมก็เลยจับตัวนั้นเอาไปคือลุงแดงเข้าไข่นะฮะ แล้วพอดีมันไข่วันนั้นพอดี1ฟองนะฮะแล้วผมก็เอาป้อใหม่เนี่ยเข้าไปแทนนะฮะ <coughs> สรุปว่า มัน ไข่นะ มันติดมาอยู่4ฟองนะครับไข่ป้อเก่าที่ เปิ้นเอาออกไปแต่แรกนะ มันติดอยู่4แก่นแล้วไข่ป้อใหม่ติดอยู่5แก่น5ฟองนะมันไข่อยู่10ฟองมันมีน้ำเชื้อไปฟองหนึ่ง นะผมก็ค้นพบด้วยความบังเอิญนะครับก็เลยเอามาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องเราฟังให้กันนะฮะ สองป้อในคอกเดียวกันนะฮะแต่ผมก็ยังลองทำไปแหม2คอกก็สรุปว่า ได้ผลนะฮะได้ผลนะฮะ ได้ผลดีเหมือนกันนะฮะออกมาชัดเจนเลยนะครับ ผมอันนี้ผมเลยแต่ <coughs> มันจะเสียอย่าง เพราะว่า ถ้าป้อมันใกล้เคียงกันอะ สีสันใกล้เคียงกันป้อมันใกล้เราจะบอกฮู้ว่าลูกตัวใดนะฮะเราจะบอกฮู้ว่า ลูกตัวใด แต่วันนี้บังเอิญผมมัน ป้อ2ตัวมัน เป็นตัวหนึ่งเป็นสีเทาแล้วตัวหนึ่งเป็นสีดำมันก็เลยแยกกันชัดเจนนะฮะก็เลยฮู้นะฮะ ข้อเสียมันของมันก็คือ มันบอกฮู้ว่า ลูกตัวใดเป็นตัวใด แต่ สำหรับคนที่เร่งรีบนะฮะเร่งรีบแบบพ่อพันธุ์ทำเนื้อทำตัวอยู่อ่ะ สามารถแยกได้นะฮะ แต่เราจะบอกว่าลูกตัวใด นะ แต่สำหรับผมนี่ฮู้เพราะป้อพันธุ์มันแยกสีสันโดยธรรมชาตินะฮะ สรุปแล้วว่า สองป้อในคอกเดียวกันทำได้นะฮะ แต่มีข้อเสียก็คือ บ่ฮู้ ว่าลูกตัวไหนคือตัวไหน มันฟักคือแม่มันกกออกมา เขาจะบอกว่าตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ลูกตัวนี้ ถ้าจะคือดีต้อง แยก ถ้าอยากจะรู้ว่าลูกตัวไหนเป็นตัวไหนนะแยกแล้วไปใส่ตู้ฟักอันนั้นนี่หูแน่เพราะว่า มันจะมี เขาต้องแบบ ป้อแรกเนี่ยคือไข่หนึ่งฟองก่อน แล้วก็เอาป้อที่สองเข้าใส่ ป้อที่สองเข้าใส่แล้วเขาก็จะเก็บไข่ป้อ ที่ไข่ ป้อแรกเนี่ยเก็บไข่ ไว้ประมาณ4 ฟองถึง5 ฟอง แล้วป้อที่สองนะ ป้อที่สองนะ ฟองจากฟองที่5ไปถึงฟองสุดท้ายอันนั้นจะเป็นป้อที่สอง นะฮะเพราะผมลองพอละ คอกแรก เป็นด้วยความบังเอิญนะฮะ คอกที่สองผมลองดู มันชัดเจนแน่นอน สองป่อได้เกิงต่อเกิงแต่ถ้าเขา มาทำเครื่องหมายไว้ที่ไข่แล้วบอกไปฟักตู้เนี่ยเขาจะบอกว่า ลูก ตัวใดเป็นตัวใดนะฮะ แต่สองป่อในคอกเดียวกันเนี่ยทำได้แน่นอน แต่มันมาชัดเจนแต่ ถ้าสมมุติว่าป้อพันธุ์เขาใกล้ๆเคียงกันเนี่ย มันก็ทำได้มันก็มาเป็นอย่างเพราะว่า ป้อพันธุ์มันก็ ตีคล้ายๆกันอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ ค้นพบด้วยความบังเอิญเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับขุนเดชฟาร์มหลังบ้านครับไปทำงานต่อกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ